สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนคลับในออฟฟิศเฟื่องเองก็เยอะมากนะคะ สักแบบเกินครึ่งหนึ่งคือติดตามทั้งแบบฝึกภาษาอังกฤษได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆบ่อยมาก คนนี้คือคนที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนได้อย่างประสบความสำเร็จ ภายใต้ช่องที่มีคนติดตามหลักล้าน แต่ว่ามีธุรกิจของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันกับการเป็นผู้ให้คำปรึกษากับการพานักเรียนไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะ พีชชี่ สตีเฟ่นโอปป้าค่ะ
เป็น Content Creator ดูแล part ของ Go Uni ที่เป็นในส่วนของ
อืม
Marketing โดยที่มอง strategy แล้วก็เอ่อวางแผนเป็นหลัก
อืมอืม Go Uni เนี่ยแบบดูจากทรงก็คือ โอเคเราเป็น Content Creator แหละ ยังมีแบบรายได้สปอนเซอร์เข้ามาบ้าง แต่ว่าจริงๆธุรกิจหลักคือเราอาจจะใช้ช่องทางการเป็น Content Creator ของเราเนี่ยในการช่วยโปรโมทสิ่งที่เราทำอยู่ที่เป็นธุรกิจ Go Uni นี้ด้วยใช่ไหมคะ
จริง ๆ แล้วเออมันเป็น
เออ
good question มาก ๆ จริง ๆ แล้วมัน merge merge กัน คนอาจจะชอบคิดว่าพีททำ YouTube ก่อน แล้วค่อยแตกลายมาทำธุรกิจ
อืม
แต่ว่าจริง
อื
ๆ แล้วไม่
ม ๆ
พีทอะเริ่มจากทำธุรกิจก่อน แล้วก็เอ๊ะ
อา
เรามาลองแบบว่า explore วิธีทำ marketing ใหม่ ๆ ดูไหม ที่มัน stem จากความสนใจของเราเองด้วย ต้องมองย้อนไปว่าแบบเมื่อตอนแบบ let's say แบบ ห้าหก ปีก่อนยูทูบเบอร์มันไม่ใช่ a thing มันไม่มีอาชีพ content creator ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
แล้วก็คนที่ทำ
อา
marketing บน YouTube ก็ยังไม่เยอะ ตอนนั้นก็เลยคิดว่า เอ้ยงั้นเราลองทำแบบว่า way ใหม่ๆ ดูลองทำเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเหมือนเป็นคล้ายๆกับ
อ๋อ
experiment marketing method ใหม่ๆ ให้กับ Go Uni อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มๆ
มันก็เลยเหมือนจับพลัดจับผลูมาจากตรงนั้น จริงๆ มัน overlap กันมาตลอด
อืม
ตอนที่พีเริ่มทำอะตอนแรกๆอะมันจะชัดเจนมากว่าพีทอะทำ Go Uni จันทร์ถึงศุกร์เลย part YouTube มันยังเป็นอะไรที่แบบเล็กๆ แซมๆ แทรกๆ ที่มา support เฉยๆ พีก็เลยจะเทเวลาไปที่
อืม ๆ
Go Uni เลยพอหลังๆ
อา
มันเริ่มกินเวลาเรามากขึ้น พีก็แบบไม่ได้ละ
อา
ฉันจะต้องแบ่ง ตอนนั้นพีก็จัดแจงชีวิตเลย จันทร์ถึงศุกร์ Go Uni ไปเลย
อืม
YouTube ก็คือหลังเลิกงานอะหกโมง weekend อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอสักพักมันเริ่มโต
เออ
โตไปโตมาเราเราตามมันไม่ทัน
อืม ๆ
ว่าจริง ๆ แล้วมันเริ่มเป็นอาชีพที่สอง <chuckles> แล้วพอถึงจังหวะหนึ่งอะมันกลายเป็นว่าจันทร์ถึงศุกร์เวลาทำงานเราก็ทำ Go Uni ไป เลิกงานเราก็ทำสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันคือ hobby แต่จริงๆแม่งก็คือทำงาน และจริงๆสุดท้ายแล้วนั้น
<chuckles>
เราก็คือทำงานทำไมคะทุกคนจันทร์ถึงศุกร์และหลังเลิกงานและ
Full-time
weekend ด้วย
อืม
ก็คือกลายเป็นทำงาน
อา
เจ็ด วันโอ้ซึ่งพี่ก็ผ่านการพยายามจัดแบ่งเวลาอะไรยังไง
อา
เอ๊ะหรือเราจะลองแบบแบ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เวลานี้ถึงเวลานี้ทำ Go Uni คือพี่ลองมาหลายครั้งแล้วสุดท้ายแล้วคือพี่ค้นพบแล้วว่ามันแบ่งกันไม่ได้
อืม ๆ อืม
มันมีจังหวะที่พีทแบ่งค่อนข้างยากอะแล้วแล้วเราก็จะต้องแบก
เออ
burden ตรงเนี้ยความรู้สึกผิดความไม่แน่ใจความตำแหน่งเราไปอยู่ตรงไหนเราเรา
อื ม ๆ อืม
กลายเป็นเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้อะไรกับทีมเลยหรือเปล่านะมันมันมันเลยเริ่มเป็นปัญหาต่างๆตามมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ทุกวันนี้ก็โอเคขึ้นค่ะชัดเจนขึ้นว่าชัดเจนว่ามันจะไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยแหละชัดเจนว่าจริงๆแล้วมัน
อือ ๆ ๆ อืม <gasps>
support กันจริงๆแล้วมัน overlap กันอยู่แล้วเราไม่ได้คือ
เอ อ เออ
เราไม่ได้ต้องรู้สึกผิดที่เราจะต้องแบก
เออ
ตรงไหนตรงหนึ่งมากกว่าตรงไหนในเวลาไหนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
เออ มันสุดท้ายมันคือการจัดการกับความรู้สึกตัวเองนะพีชว่า
ม ๆคือ
คือจริงๆอ่ะมันจะมีช่วงที่มีไฟ เรากำลังตื่นเต้นได้ทำอะไรใหม่ๆ
อืม
โปรเจกต์ใหม่ๆ คือทุกอย่างมันแบบ โอ๊ย มัน มันมีแรงอ่ะ passion เราแรงกล้ามากๆอ่ะ
เออ
เราจะขยี้
อืม
ขยี้ไปเรื่อยๆ
อืม
จนบางทีเราตามตัวเองไม่ทัน ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อื ม ๆ
เธอเหนื่อยแล้วนะคะ <chuckles> ร่างกายอาจจะกำลังส่งเสียงอยู่บางอย่าง
อื ม ๆ
แต่ว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่าแบบ เฮ้ย แต่คนอื่นเขาดูแบบไปถึงนั่นแล้วนะ เราจะต้องไปให้ถึงตรงนั้นบ้างดีไหม หรือการที่เรามาถึงตรงนี้มันยังไม่สำเร็จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องวิ่งไปข้างหน้าอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เหมือนวาง position ตัวเองผิดมาตลอดอะ ทั้งหมดอะเราเป็นคนทำอะไร เราทำแบบร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง พอมันเป็นแบบ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ทำไมก็คือใช้พลังงานจากอนาคตไปด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแทงน้ำมันมันหมดไปแล้วอะ
อืม
มัน มันก็ค่อยๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หมดไฟ เออ มัน มันเหนื่อยจริงๆ
อืมอืม
แล้วกลายเป็นว่าพอเราเหนื่อย เราจะมองทุกอย่างค่อนข้างเบลอนะ แล้วเราจะกลับมาทุบตัวเองง่าย
อืม
คือตอนนั้นอะพี่ก็จะโทษตัวเองเยอะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมเราทำได้ไม่
อืม
ไม่มากพอ เราทำได้ไม่ดีพอหรอ หรือต่อให้ถ้าเราทำอะไรออกมาแล้วคนมองว่ามันดีแล้วอะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าแต่เราว่าจริงๆแล้วมันมีตรงนั้นได้อีกนะแต่ถ้าในอนาคตมันเกิดล่มขึ้นมาล่ะแต่เก่งไปหมดอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับทุกอย่างทั้งอดีตและอนาคตยกเว้นปัจจุบัน
อืม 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 อื ม ๆอืม
อยู่กับทุกที่ยกเว้นปัจจุบัน
อืม
เพราะงั้นเนี่ยตอนนั้นน่ะพีชก็เลยค่อนข้าง
เออๆ
เอ่อ นั่นแหละ เรียกว่า Burnout ไม่ได้พัก
อืม
สิ่งหนึ่งที่คิดว่าคนเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกัน แล้วตอนนั้นที่สิ่งที่พีชเป็น แล้วมันทำให้ยิ่งหมดไฟแล้วกัน เพราะเหตุเนี้ยมันเลยยิ่งทำให้เราหมดไฟหรือเปล่า คือการเอาตัวเองไปผูกกับงาน
อืม
คือพอเราก้าวเข้าสู่วัยทำงานนะคะ ชีวิตเรามันจะเริ่ม narrow ลงเรื่อยๆ
อืม
percentage ใหญ่ๆจะถูกไปอยู่ที่งาน
อยู่ที่ออฟฟิศ อยู่ที่งาน
อ่ะ งานจะเป็น portion ที่ใหญ่มาก แล้วตัวเราอยู่ตรงไหน
อืม
ลองแกล้งๆถามตัวเองดูว่า
อืม ๆ
แล้วใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
น่ะ เราให้ความสำคัญกับตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆ พีชคิดว่าหลายๆคนที่
อืม
Burnout อะ งานน่าจะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือซอยเลย
อืม เออ
ครอบครัว แฟน เพื่อน อะไรเงี้ยซอยแบบที่เหลือไปแบ่งกันเอาเองเล็กๆ
เออ
จริงๆอะชีวิตเรามี
อืม
aspect อื่นเยอะมากนะคะ นอกจากงาน
อืม
แต่ว่าพี่คิดว่าคนที่หมดไฟเนี่ย
อืม
คือเราเอาคุณค่าของเราไปผูกไว้ที่งาน พองานดีงานรุ่ง
อืม
ยอดวิวเยอะ คนดูเยอะ เราก็รู้สึกว่า
ฟู
เออ รู้สึกดีไงมันรู้สึกดีใจฟู
ใจฟู อืม
แต่พอวันไหนยอดวิวน้อย
ค่ะ
มี feedback ที่ไม่ดี
อื ม
งานนี้ทำไปลูกค้าบ่น พอมันมีอะไรที่แบบมันเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับงานอะ หลายๆคนจะเริ่มมองว่ามันเป็นความผิดของเรา as a person
อื
เราจะเริ่มมองว่าแบบงานขึ้นเรารู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราขึ้น
ม ๆ
พองานลงปุ๊บเรารู้สึกว่ากูนี่ไร้ค่ามาก
อา
มีคนที่เป็นแบบนี้เยอะ แล้วพีชคิดว่าอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งหลักๆที่ทำให้คนรู้สึกหมดไฟ
อืม
อย่างที่พี่บอก ถ้าเราเริ่มสำรวจแล้วว่า พลังงานของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใส่ไปให้งานหรือเรียน
อืม อืม
เป็น portion ที่เยอะมาก ๆ ไปไหม ลองสำรวจเวลาของเราว่าเราให้เวลากับมันไปมากเกินพอดีหรือเปล่า อันนี้คือการป้องกันก่อน ก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้น
อืม ๆ
เออ เราขยี้มาสักพักแล้วเราไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองเลย เราไม่ได้อยู่กับตัวเองมานานแค่ไหนแล้ว
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเริ่ม เริ่ม ๆ รู้สึกแล้ว มันเริ่มมีผลกระทบต่อตัวเองแล้วอะ คนรอบตัวเริ่มแบบเริ่มงอแง เริ่มไม่เจอเรา
อืม
เริ่มแบบว่า เฮ้ย แบบไม่มีเวลาให้หรือเปล่า หรืออาจจะเริ่มมีแบบผลกระทบกับงาน
อืม
ทำไมรู้สึกว่ายิ่งขยี้ยิ่งทำไป
อา
แต่มันก็ยังไม่เห็นจะได้ผลหรือดีอะไรเลยสักที อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราคอยสังเกตอะค่ะ มันจะเห็นอะไรพวกเนี้ยมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันถ้ามันไปถึงจังหวะที่เริ่มไม่อยากจะนึกถึงงานวันพรุ่งนี้อีกต่อไป
อืม อืม
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเริ่มกลัว แล้วก็ไม่อยากจะเช็กโทรศัพท์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม อืม
พบผู้เชี่ยวชาญ
อืม อื
<chuckles> เถอะค่ะ <chuckles>
ม ๆ ๆ เออ
อืม
มีจุดที่แบบเป็น เป็น hack เลยไหม เราเชื่อว่าแบบหลาย ๆ คนน่ะรู้ทฤษฎี แต่ว่าพอแบบจังหวะที่เอาไปปฏิบัติแล้วอะมันแบบลืม
อืม
มันมีแบบว่าอะไรแบบ wake up call แบบดีดนิ้วปึ้ง แล้วแบบ อา เตือนตัวเองอะไรเงี้ย
เกินไปแล้วนะ อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
พี่คิดว่าการเขียน journal ช่วยได้นะคะในการ reflect ตัวเองอาจจะเป็น practical things อย่างหนึ่งที่ให้ช่วย
ๆอืม อื ม อืม
ช่วยให้เราแบบได้คิดมากขึ้นแล้วกัน
อา
ได้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นว่า
อืม
เฮ้ย ตอนนี้จริง ๆ แล้วเรารู้สึกยังไง ตอนนี้เราอยากจะทำอะไร journal เป็นวิธีหนึ่งที่เรา express ออกมา เขียนออกมาว่าเรารู้สึกยังไง
อืม
เรากำลังยังไง เราเป็นยังไง เอ่อบางคนใช้วิธีพูดออกมา
อืม
พูดกับ therapist พูดกับผู้เชี่ยวชาญ
อื ม
พูดกับเพื่อน
<laughs>
<chuckles> ที่อาจจะเป็น
เออ
support system ของเรา
อืมอืม
คนที่เรารู้ว่าเขาจะไม่
ๆ
judge เรา บางคนใช้วิธีพูดออกมากับตัวเอง
อา
อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง
อืม
จริง ๆ อะ การที่เราได้ express มันออกมาให้มันเป็น physical ให้เราเห็นว่าเรากำลังเขียนนะ
อืมอือๆ
หรือพูดออกมาให้เราได้ยินเสียงเรานะ
ๆ ๆๆอืม
อะไรที่มันเป็น physical ออกมา มันจะช่วย คือสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ในหัวอะค่ะ หลาย ๆ ครั้งสิ่งในหัวมันใหญ่กว่าที่มันเป็นนะ
อืม ๆ
ความรู้สึกมันแบบมันอึดอัดมาก มันเป็นมวลบางอย่างที่แบบ
อืม
มันแย่ มันเทา
อื
มันแบบมัน
ม ๆ
อืม ใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้เขียนออกมาหรือพูดออกมา เราอาจจะรู้ก็ได้ว่าจริง ๆ แล้วมันก็เท่าเนี้ยแหละ บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่จริง ๆ มันอาจจะมีทางออก
อือ ๆ ๆ ๆ
ตราบใดที่เราทันตัวเองและเห็นชัดขึ้น
อื มๆ
เราก็จะรู้ว่าเราจะเอายังไงกับมันต่อเขียนออกมาอาจจะรู้ว่าที่เหนื่อยอยู่นี้นั้นมาจากคนรอบตัวที่แบบฉันเหนื่อยมากจ้ะแม่
อืมแนะนำได้ดีมาก <chuckles> อืม
เพื่อนร่วมงานก็คือ toxic มาก เหนื่อยกับการที่จะต้องคอยวิ่งตามบรรทัดฐานของสังคมในโลก
อืม
Social เราก็อาจจะรู้ว่าจริง
อา
ๆ เธออาจจะต้อง Social Detox นะคะ พอเราได้รู้อะค่ะ มันจะค่อย ๆ รู้ว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วความทุกข์หรือความหมดไฟ
เออ
หรือความที่เหยียบตัวเองของเราอยู่อะ มันมาจากอะไร เออแล้วมันก็จะแก้
อืมอืม ๆ
แก้ไปตามนั้นได้ อะไรเงี้ย มันอาจจะแก้ไม่ได้นะ
เออ
พี่บอกว่ามันอาจจะแก้ไม่ได้ แต่เราจะชัดเจนขึ้นว่าเราควรจะลองอะไร
อือๆ ๆ
อืม
อ๋อ คอมเมนต์คือแบบขอบคุณพี่พีชกันเยอะมากจริงๆนะคะ
อืม
ว่าพูดดีโอ้ relate หมดเลยเคยเป็นแบบนี้เลยขอบคุณที่แชร์
<giggles>
อ่ะจะร้องไห้ค่ะพี่พีชพูดดีจังอืมเยอะมากจริงๆนะคะ
โอ้โฮ อ๋อ
ปิดท้ายให้พี่พีชฝากแบบธุรกิจนิดนึงก็ได้เออว่าในสิ่งที่ทำอุ้ยเหนื่อยเหลือเกินเออฝากแบบโกยูนี้อะไรตอนนี้มันยังไงคะ
ยังไงขอฝาก อ่า GoUni ด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นให้คำปรึกษาสำหรับเรียนต่อต่างประเทศนะคะ เผื่อใครสนใจที่อยากจะไปเรียนภาษาที่อังกฤษนะคะ ระยะสั้นระยะยาว ก็คือครบวงจรได้ทั้งหมดนะคะ ติดต่อไปได้นะคะที่ GoUni ก็ไป เอ่อ สามารถ search ได้เลย GoUni Thailand นะคะ ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ
ค่ะ คิดจะไปเรียนอังกฤษไม่ว่าจะระดับการศึกษาไหนนะคะ ปรึกษาโกยูนิได้เป็นคิดถึงโกยูนิเป็น top of mind ได้เลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆ
<laughs>
เดี๋ยวให้พี่พีชไปพักผ่อน แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะพี่พีช thank you มากๆเลย
ค่ะพี่เฟื่อง ขอบคุณที่ชวนมาค่ะพี่เฟื่อง
ได้ค่ะ love ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายบายจ้า